สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ และคลิปนี้นะฮะทุกคนผมจะมากินซาซิมิกุ้งขาวตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้โห วันนี้กุ้งขาวตัวใหญ่มากครับทุกคน นี่เลยฮะ ตัวใหญ่มากครับผม วันนี้ก็กินกับซีฟู้ดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือโซดานะครับผม อันนี้โซดาเอาไว้ล้างนะครับ นี่ ช่วงนี้โควิดนะครับผมต้องสะอาดนิดนึงนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ล้างมาหลายรอบแล้วนะครับ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ล้างโซดาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็มาล้างอีกรอบนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ทุกคน เป็นกุ้งขาวนะครับ น่าจะกุ้งขาวนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ อื้อหือ ตรงหัวเนี่ยมันมาก วันนี้กุ้งเด้งๆตัวใหญ่ๆครับ กินแบบจุใจ ต้องขออภัยกับคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่กินดิบก็ดูได้นะครับ ไม่เป็นไร นี่แล้วก็แช่โซดาไปครับ มันจะได้กรอบๆ แล้วก็ได้สะอาดมากขึ้นนะครับ อื้อหือ ตัวใสมากครับทุกคน นี่ครับ เด้งๆ อันนี้ผมเอา อ่า ขี้ด้านหลังออกแล้วนะครับ ดึงออกหมดแล้วนะครับ วันนี้ซีฟู้ดครับผมทำเองนะครับ แซ่บๆเลยนะฮะ ใส่วาซาบิไปเล็กน้อยครับ มาครับทุกคนครับ กินกุ้งด้วยกันครับผม อื้อหือ ได้ใจเพราะน้ำจิ้มนั่นแหละ มันอร่อยครับน้ำจิ้ม วันนี้กุ้งแบบสดๆ หวานๆครับ อื้อหือ ดูครับความร้อน ดูผักครับผม เอามาวางแป๊บเดียวเหี่ยวแล้ว <laughs> อากาศก็ร้อนมากครับทุกคน อื้อหือ กุ้งตัวใหญ่มันมากครับ ตรงหัวครับ เอาไปต้มครับผม <laughs> จะได้ แกะแช่ไว้ครับผม อื้อหือ น้ำจิ้มวันนี้สุดยอด โอ้ย กุ้งสดมากครับทุกคน ทั้งสดทั้งใหญ่ โอ้โห มันครับทุกคน มันกุ้งขาวไม่เท่ากับมันกุ้งแม่น้ำเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามันกุ้งแม่น้ำเนี่ยอร่อยครับ ผมนี่ชอบกินมากเลยครับ ตรงหัวมันกุ้ง ช่วงนี้กุ้งแพงครับทุกคนครับ ตัวเล็กๆก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็สามร้อยเนี่ย แพงมากครับช่วงนี้ โซดาล้น <laughs> เดี๋ยวเทนิดนึงครับทุกคน อ่า อื้อหือ หวาน กุ้งสดๆมันอร่อยครับผม ถ้ากุ้งนานมันจืด มันไม่มีรสชาติครับ อื้อหือ อืม ผักปลูกเองครับทุกคนครับ กินได้แบบจุใจ อันนี้ผักชี อันนี้น่าเป็นผักกาดกวางตุ้งหรือเปล่า แม่ปลูกไว้นะครับ ผมก็เก็บขโมยเก็บมา <laughs> มาทำคลิปทุกวัน เก็บผักแม่มาครับ แต่ผม ขุดดินนะครับผม ขุดดินแปลงผักให้ <laughs> ก็ช่วยกัน อืม อื้อหือ มันเยอะมากครับ ลืมมะระครับทุกคนครับ ถ้ามีมะระนะครับ สุดยอด กินกับ กุ้งแช่น้ำปลา ซาซิมิกุ้งครับผม มันจะเข้ากันได้ดีมากครับ มะระขมๆอ่ะ มะระลูกใหญ่อ่ะ มะระกระเทียม วันนี้ก็ไม่มีกระเทียมครับผม ขาดหลายอย่างเลย <laughs> แต่ที่ดีว่าน้ำจิ้มอร่อย กุ้งสด ก็โอเคนะครับ อร่อยแล้ว อืม แซ่บอีหลีแซ่บคักขนาด <laughs> ถูกใจครับผม ไม่ได้กินกุ้งมาโอ้โหเป็นเดือนเนาะทุกคนเนาะ ตั้งแต่โควิดระบาดนะครับผม ก็เพิ่งได้กินวันก่อนนะครับผมกุ้งแช่น้ำปลาวันนี้ก็มากินซาซิมิตัวใหญ่ๆเลยนะครับ จิ้มกับซีฟู้ดครับผม อื้อหือ อยากจะช้อนตักน้ำจิ้มซดครับผม <laughs> อร่อยมาก เนี่ย อื้อหือ อื้อหือ น้ำจิ้ม วันนี้ชมน้ำจิ้มอย่างเดียว <laughs> อร่อย อืม ผักปลูกเองมันจะเป็นเป็นรูอย่างเงี้ยทุกคน แมลงมันมากวนครับผมแต่มันปลอดสาร อืม ตัวใหญ่มากทุกคน กินไม่กี่ตัวก็จะอิ่มเลยเนี่ย ไปกินแบบเต็มปากเต็มคำครับผม ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กก็ขี้เกียจแกะ <laughs> วันนี้เลยซื้อตัวใหญ่ๆมาเลยครับ แกะแบบนี้มันจะได้แบบ อรรถรสในการกินนะครับผม แกะ แกะมาเลยมันแบบ ไม่ได้อรรถรสในการกิน <laughs> แช่โซดานี่มันเด้งขึ้นมาเลยครับทุกคน แบบตัวแข็งๆขึ้นมาเลยอ่ะ เนี่ย แล้วดูสะอาดมากครับ ดูสะอาดเลยครับ อืม โอเคครับทุกคนครับ ที่เหลือนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้คนที่บ้านเขาชิมนิดนึงนะฮะ เหลือไว้สี่ตัวนะครับผม อันนี้หนึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวกินหมดเขาไม่ได้กินกันนะฮะ เขาก็ไม่ได้กินเยอะนะครับ กินพอแบบได้ชิมนะครับผม อันนี้ก็เหลือไว้สี่ตัวเนาะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ